สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch five ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการตั้งค่า Instagram ให้เป็นส่วนตัวนะครับ พอดีมีคนรู้จักเนี่ยสอบถามมาว่า เอ๊ะ เห็นดาราเห็นคนที่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย เวลาเขามีข่าวอะไรเนี่ย เขาจะตั้งค่า Instagram ให้เป็นส่วนตัวเนี่ย เอ๊ะ เขาตั้งตรงไหนยังไงบ้าง เผื่อเราอยากจะตั้งบ้างนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะคนที่รู้จักเท่านั้นที่จะมาดูในส่วนของ Instagram ของเราได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยน Instagram ให้เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ ig ของเรานะครับให้เป็นบัญชีส่วนตัวได้ง่ายครับ ขั้นตอนก็คือเข้ามาที่ Instagram ครับ Instagram นะครับ แล้วก็กดมาที่รูปของเราครับ รูปโปรไฟล์ด้านล่างครับ รูปโปรไฟล์ด้านล่างนะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อขีดสามขีดด้านบนครับ ขีดสามขีดด้านบนที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ ขีดสามขีดด้านบนที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะ แตะเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ แตะเข้าไปครับ เลื่อนลงมาครับ หาหัวข้อที่เป็นรูปกุญแจครับ ความเป็นส่วนตัวของบัญชีครับ ความเป็นส่วนตัวของบัญชีที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับ รูปกุญแจนะครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะพบคำว่าบัญชีส่วนตัวนะครับ ซึ่งสถานะตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟปิดอยู่นะครับ ก็คือหมายความว่าตอนนี้เป็นบัญชีสาธารณะ ก็คือสามารถให้ทุกคนเข้ามาดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเปิดในส่วนของฟังก์ชันเป็นบัญชีส่วนตัวเนี่ย เฉพาะคนที่ติดตามเราเท่านั้นนะครับ หรือที่คุณอนุมัตินะสามารถดูได้ อันนี้ก็คือเราต้องการความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวนะครับ เราก็กดเปิดได้เลยครับ พอเรากดเปิดนะครับ ก็จะมีข้อความถามจากตัว Meta หรือ Facebook ครับว่าเปลี่ยนเป็นบัญชีส่วนตัวไหมนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการนะครับ เราก็กดเปลี่ยนได้เลยครับ พอเรากดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย คนที่ติดตามเรานะครับ หรือคนที่จะเข้ามาดูได้เนี่ย ก็ต้องเราอนุญาตเท่านั้นนะครับ ถึงจะมาดูข้อมูลของเราได้ รูปภาพของเราได้นะครับ ใครต้องการเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ Instagram นะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรา อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ